เรามาต่อนะคะในข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าแพรวนำผ้าที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะ รัศมียาว สี่สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ มาคลุมโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีความยาวด้านละ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ผ้าส่วนผ้านะ เอ่อ ผ้าส่วนที่ห้อยลงมาเนี่ย คิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ นะ ก็คือว่าตอนแรกนะคะ ถ้ามองเป็นภาพนะคะ ภาพ อ่า จะเป็นวงกลมเนาะ ผ้านะคะ นะ เราจะเขียนเป็นรูปภาพก่อนนะคะ ผ้าเป็นวงกลมนะ รัศมีตรงนี้นะคะ ยาว สี่สิบเก้า มาคุมโต๊ะนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม ที่มีความยาวด้านละเท่าไหร่คะ แปดสิบ นั่นเองนะ ก็คือความยาวด้านละ แปดสิบ นะคะ ก็ ก็ต้องคุม เวลาคุมมันต้องอยู่ข้างในถูกไหม เออ ประมาณเนี้ยนะ แปดสิบ เพราะว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันแค่ แปดสิบ เองนะคะ ต่อมาค่ะ เขาถามว่าผ้าส่วนที่ห้อยเนี่ย คิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่ ดังนั้นไม่ยากเลยนะคะ น้องก็หาพื้นที่เลยค่ะ พื้นที่วงกลมลบกับพื้นที่อะไรจ๊ะ สี่เหลี่ยม แค่นั้นเอง ก็เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งข้อนี้เขาให้อะไรมา ค่าพายมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก่อนอื่นเลยน้องต้องรู้ว่าสูตรพื้นที่วงกลมสูตรว่าอะไร สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าอะไรในการหาพื้นที่เนาะนะคะ แล้วก็มาลบกัน อ่ะ วิธีทำ หาพื้นที่วงกลมกันนะคะ พื้นที่วงกลมสูตรว่าอะไรคะ พาย r กำลังสองเนาะ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดจ้ะ r คือรัศมีนะคะ สี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้า แบบนี้นะ ตัดต่อเลยจ้ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า แบบนี้นะ เราก็จะได้เป็น อ่ะ ทำยังไงเอ่ย นะ ก็เอาคูณกัน ครูขอเป็นเอา ยี่สิบสอง คูณกับ สี่สิบเก้า ก่อนนะ สอง เก้า สิบแปด ทดหนึ่งค่ะ สอง สี่ แปด ทดหนึ่งเป็น เก้า ใส่ศูนย์จ้ะ สอง เก้า สิบแปด ทดหนึ่ง สอง สิบแปด เป็น เก้า บวกกันนะ แปดสิบเจ็ด ทดหนึ่ง เป็น สิบ ได้เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด แล้วเราไปเอาไปคูณอะไรคะอีกตัวหนึ่ง คูณเจ็ดจ้า คูณเจ็ดนะ อืม เจ็ด แปด ห้าสิบหก ใส่หกทดห้าค่ะ เจ็ด เจ็ด สิบเก้า สี่ เก้า บวกห้า เป็น ห้าสิบสี่ เจ็ด คูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ ได้ เจ็ด ห้า สี่ หก นั่นเองค่ะ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก หน่วยเป็นพื้นที่ค่ะน้องๆ เป็นตารางเซนติเมตรจ้า ต่อไปเราหาพื้นที่อะไรต่อ สี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม เท่ากับด้านคูณด้านเนาะ เขาให้มาด้านละเท่าไหร่คะ จากโจทย์ ให้มาแล้วด้านละ แปดสิบ นี่เอง อืม น้องๆก็ต้องเอา แปดสิบ คูณ แปดสิบ นะ ได้เป็น แปด แปด หกสิบสี่ ใส่ศูนย์สองตัวไปเลย ตารางเซนติเมตรค่ะ นะ ต่อมาค่ะ ดังนั้น อ่า ผ้านะคะ ส่วนที่ห้อยลงมา คิดเป็น เอา เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ลบกับเลยเอ่ย ขออนุญาตเขียนใหม่นะนี้ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก ลบกับ หกพันสี่ร้อย แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตั้งลบพร้อมกันนะ เจ็ดห้าสี่หก ลบกับ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ได้เป็น หกสี่หนึ่งหนึ่ง ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเซนติเมตรจ้ะ ตอบนะ ตอบนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเซนติเมตรค่ะ ตารางเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อแรกนะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ ป่ะ เขาบอกว่าป้อมเนี่ยนะคะ นะ ป้อมเนี่ยนะ มี ป้อมมีแผ่นไม้ลักษณะเป็นวงกลมขนาดใหญ่เลยแบบนี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซน เอาวงใหญ่ก่อนนะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงเนี้ยเป็น แปดสิบ นะคะ จากนั้นเจาะแผ่นไม้เป็นวงกลมเล็กแบบเนี้ย สองวงเท่ากันจะ เอ่อ วงกลมเล็กสองวงเท่ากันนะคะ แผ่นไม้ที่ถูกเจาะเนี่ยนะคะ เอ่อ แผ่นไม้ที่ถูกเจาะไปเนี่ยจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่ โอเค ก็ให้น้องๆหารูปใหญ่ก่อน แล้วก็หารูปเล็กหนึ่งรูปไปคูณสอง แล้วก็มาลบกันค่ะนั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราหารูปใหญ่กันก่อนไหมนะ น้องอ่ะจะทำเรื่องนี้ได้น้องต้องจำสูตรพื้นที่วงกลมให้ได้คือ พาย อาร์ กำลังสองนะจ๊ะ วิธีทำพื้นที่วงกลมใหญ่นะ เท่ากับ พาย r กำลังสอง พายกำหนดมาให้คือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือเท่าไหร่ น้องๆดูดีๆค่ะ เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา แปดสิบ รูปเนี้ย แปดสิบ ดังนั้น r ของเจ้าตัวนี้ ครูจะขีดเป็นสีชมพูนะ เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบ ถูกไหม อืม นะคะ เป็น สี่สิบ อ่ะ คูณ สี่สิบ คูณ สี่สิบ แบบนี้ไปเลยจ้ะ จากนั้นทำไงต่อ นะคะ ก็คูณกันนะ ตัวนี้ครูขอใส่ศูนย์สองตัวก่อนละกัน ครูเอา สาม หนึ่งสี่ คูณสี่ก่อน แล้วค่อยคูณสิบทีหลังนะคะ สี่สี่สิบหก สี่หนึ่งสี่ห้า สามสี่สิบสอง อ่ะ ไปคูณสี่ต่อเลยค่ะ สี่หก คูณสี่ต่อนะ สี่หกยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่ห้ายี่สิบ เป็นยี่สิบสองนะคะ สี่สองแปดบวกอีกสองเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ สี่หนึ่งสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ได้เป็นห้าศูนย์สองสี่ค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งค่อยจุดกันนะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะน้องๆ สองค่ะ น้องๆนับแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง เติมจุดนี้ค่ะ ดังนั้นครูลบทิ้งเลยนะ หน่วยเป็นพื้นที่ตารางเซนติเมตรค่ะ ตารางเซนติเมตรนะ ต่อครับ เรามาหาพื้นที่วงกลมเล็กนะคะ เอาหนึ่งวงก่อนนะ หนึ่งวงก่อนนะคะ ก็จะสูตรเป็น พาย r กำลังสองค่ะ พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ r อ่ะ ดูนะ น้องๆดูสังเกตดีๆนะ วงกลมเล็ก วงกลมเล็กนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตรงนี้ อ่า สี่สิบ ใช่ไหม แล้วรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของมันอีกทีนึง ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ทันครูนะ นี่ค่ะ ก็เป็น ยี่สิบ อีกทีนึง จะเป็นคูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ แบบนี้นะ เราก็จะได้เป็นใส่ศูนย์สองตัวกันนะคะ จากนั้นเอาอะไรเอ่ย ตรงนี้คูณกัน สอง สอง สี่ นะ เป็น สาม หนึ่ง สี่ คูณ สี่ ค่ะ สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ บวกหนึ่ง เป็นห้านะ สี่ สามสิบสอง ค่ะ นะ สี่ สามสิบสอง นะ อืม ได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง ห้า หก ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สอง ค่ะ หนึ่ง สอง ตัดทิ้งไปเลย นะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวครูขอเช็คคำตอบแป๊บนึงนะ โอเค จากนั้นค่ะ เราไปกันต่อนะ อันนี้คือแค่หนึ่งวง เราต้องหาสองวงถูกไหม เอาไปคูณสอง หนึ่งสองห้าหกคูณสองค่ะ ได้เป็น หกสองสิบสอง สองห้าสิบเป็นสิบเอ็ด สองสองสี่ สิบเอ็ดทบหนึ่งก่อน สองสองสี่ทบหนึ่งเป็นห้า สองหนึ่งสองได้เป็นสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะ ตารางเซนติเมตรจ้ะ มา เราก็จะได้พื้นที่ที่เหลือแล้วนะ ดังนั้น แผ่นไม้ที่ถูกเจาะจะเหลือพื้นที่ แผ่นไม้ที่ถูกเจาะ จะเหลือ พื้นที่ แผ่นไม้ที่ถูกเจาะจะเหลือพื้นที่ นะ สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ ไม่ ไม่ เอามาลบกัน ขอโทษ เอามาลบกัน อะไรมาลบกันเอ่ย นะ เอานี่พื้นที่รูปใหญ่ลบกับพื้นที่รูปเล็กสองรูปนี้นะคะ มารวมกันนะ ก็จะเป็น ห้าพัน รูปใหญ่นะ ลบกับวงกลมสองรูปที่รวมกันแล้วได้เป็นเท่านี้ อ่ะ เรามา ลบกัน ใช่ไหม เราต้องมาลบกัน นะ ห้าศูนย์สองสี่ ลบกับ สองห้าหนึ่งสอง สี่ลบสองได้สอง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง สิบ อันนี้เหลือสี่ สิบลบห้าเหลือห้า สี่ลบสองสอง อ่ะ คำตอบคือ เท่านี้พอดีเลย สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ นะ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ตารางเซนติเมตรตอบจ้า สองพันห้าร้อยสิบสอง ตาราง เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยละ นะคะ สำหรับข้อนี้ สูตรพื้นที่วงกลมสูตรว่า อะไรเอ่ย